I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เด็กมันมีของ บาเซติกนะครับมีความสุขมากกับช่วงเวลาปรีซีซั่นสเตฟานบาเซติกนะครับกองกลางดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลบอกว่าการตัดสินใจย้ายออกจากเชลตาบิโกมาสู่รังแอนฟิลด์ก็ได้รับการตอบแทนแล้ว ดาวรุ่งในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ถูกเจอร์เก้นคล็อปดึงตัวมาร่วมทีมชุดใหญ่และเริ่มต้นให้โอกาสลงเล่นการทัวร์เอเชียต่อเนื่องในเกมล่าสุดที่ชนะสโมสรอาบาเรซิก ห้าศูนย์ จากเยอรมันและนี่คือโอกาสที่เจ้าหนูลูกชายของอดีตนักฟุตบอลชาวยูโกสลาเวียอย่างชดานบาเซติกเฝ้าคิดถึงมาตลอด มันถูกตอบแทนออกมาแล้วเพราะว่าผมได้เรียนรู้อะไรมากมายในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลบาเซติกที่ในเวลานี้ถือสัญชาติสเปนกล่าวผมคิดว่านี่คือสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับผมในการพัฒนาและผมก็มีความสุขจริงๆผมมีความสุขเสมอมันยากมากที่ผมจะต้องห่างไกลจากเพื่อนๆครอบครัวและที่ที่ผมอาศัยมาทั้งชีวิต กล่าวถึงที่เชลตาบิโก ผมรักแต่ฟุตบอลที่นี่และนั่นคือความฝันของผมเลยเมื่อพูดถึงปรีซีซั่นที่เป็นไปอยู่บาเซติกกล่าวว่ามันดีมากๆเลยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสเล่นที่ประเทศไทยและสิงคโปร์รวมถึงการเดินทางของทีมมันดีจริงๆทุกคนที่นี่ดีกับผมมากโชคดีที่ผมสามารถพูดสเปนได้ด้วยดังนั้นผมสามารถพูดกับทุกคนก็ได้ที่เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาครอบครัวและเพื่อนๆมีความสุขมากๆและดีใจมากพวกเขาพยายามดูการแข่งขันและถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลมีเดียพวกเขาก็จะพยายามมองหามันผมมีความสุขจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปบอกซาลาห์มีความสุขมากที่สัญญาฉบับใหม่ลุล่วง เจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลบอกว่าโมเมดซาลาห์ลูกทีมคนเก่งนั้นมีความสุขมากๆหลังได้ยุติเรื่องสัญญาฉบับใหม่ก่อนที่จะเดินทางมาทัวร์เอเชียเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังสถานการณ์ยังอึมครึมมานานเกินครึ่งปีนะครับสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์ก็ได้รับการแก้ไขเมื่อลิเวอร์พูลสามารถขยายสัญญาฉบับใหม่กับดาวเตะทีมชาติอียิปต์รายนี้ออกไปได้ และก็มีการเปิดเผยก่อนที่จะเดินทางมาทัวร์เอเชียเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เอาล่ะคุณต้องถามโมในเรื่องนี้นะเอาล่ะคุณต้องถามโมในเรื่องนั้นแต่เขาดูเฉียบคมอยู่เสมอนะระดับความฟิตนี่ระดับท็อปเลยเต็มไปด้วยความปรารถนาในความสำเร็จและทำงานอย่างหนักอย่างเต็มที่ในการกลับมาฟิตอย่างเต็มที่เจอร์เก้นคล็อปกล่าวเมื่อนักข่าวถามถึงซาร่าที่ในช่วงปรีซีซั่นดูเล่นด้วยความมั่นใจและมีความสุขกับการลงเล่นให้กับทีม โมก็เป็นแบบนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าโมจำเป็นจะต้องมีปรีซีซั่นไหม เขาสามารถเริ่มต้นฤดูกาลได้ในทันทีเลยมั้ง เขาจำเป็นจะต้องมีมันเพื่อรื้อฟื้นจังหวะหรือสิ่งเหล่านั้น แต่ไม่ใช่เรื่องสภาพร่างกาย เขามีพรสวรรค์ในส่วนนี้มาก หมายถึงสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็ยังคงต้องทำงานหนักอย่างเต็มที่อีกด้วย ดังนั้นผมรู้สึกว่าโมมีความสุขมากๆ ที่พวกเราบรรลุข้อตกลงกัน พวกเราเป็นสโมสรของเขาอยู่แล้ว ก่อนเขาขยายสัญญาฉบับใหม่ ตอนนี้พวกเราเองก็ยังคงเป็นสโมสรของเขาชัดเจน และนั่นมันคือเรื่องที่ดีจริงๆ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับเป็นสโมสรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา หงส์แดงลิเวอร์พูลครับเป็นสโมสรฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา จากการเปิดเผยของเบนเลตตี้ ผู้อำนวยการกีฬาฝ่ายธุรกิจของทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ ตลาดฟุตบอลสหรัฐอเมริกานั้นยิ่งบูมมากขึ้นนะครับ เมื่อดูจากการที่พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงการซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกไปให้กับแฟนๆที่นั่นได้รับชมอีกด้วย โดยกุญแจสำคัญก็คือลิเวอร์พูลมีเจ้าของทีมเป็นชาวอเมริกัน ผู้ชมของเราในสหรัฐเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าไม่มีใครเทียบได้กับสโมสรฟุตบอลอื่นๆเลยแม้แต่น้อย และแม้แต่กีฬาในประเทศบางอย่าง และที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลเอโคขณะนี้เรามีพันธมิตรในสหรัฐอเมริกาจำนวนหนึ่ง ซึ่งกำลังช่วยเหลือเราในตลาดสหรัฐ คุณดูสถิติที่เราได้รับและข้อมูลที่เรามีอยู่ในตลาดของเรา และการเปิดเผยของเราในสหรัฐอเมริกากำลังช่วยพวกเขาเช่นเดียวกัน เรามีกรอบเป็นเอกลักษณ์นี้ในปฏิทินกีฬาของสหรัฐ ทุกสัปดาห์ที่เราไม่มีการแข่งขัน เรามีโอกาสที่แท้จริงในการใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น พันธมิตรการออกอากาศที่พรีเมียร์ลีก พวกเขาทำได้ดีมากในการนำพรีเมียร์ลีกไปสู่ตลาดนั้น และด้วยเหตุผลนี้เราจึงทำกิจกรรมของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา ไม่ว่าจะผ่านกิจกรรมภาคพื้นดินหรือทัวร์ปรีซีซั่นจริงๆ เรากำลังพยายามและเติบโต ฐานแฟนคลับของเราเองที่นั่น ทุกชุดข้อมูลที่เราเข้าถึงในแง่ของผู้ชมทีวี การเข้าถึงดิจิทัล สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดที่เติบโตอย่างมาก อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆในสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน และผมคิดว่าแบรนด์ของสหรัฐต่างก็เห็นถึงพลังของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลทั้งในประเทศสหรัฐ เพราะพวกเขาคิดว่าสถิตินั้นมาคู่กันกับสิ่งอื่นๆ ที่มีในแง่ของกีฬาของสหรัฐในขณะนี้ แต่สิ่งยอดเยี่ยมเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คือไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังเข้าถึงได้ทั่วโลกเหล่านั้นแบรนด์เหล่านี้จึงเห็นประโยชน์ของเราในการเป็นพันธมิตรกับลิเวอร์พูลที่สามารถทำงานให้กับพวกเขาในสหรัฐได้จริง แต่ยังส่งเสริมพวกเขาไปยังยุโรป ตะวันออกกลาง ตะวันออก แอฟริกา เอเชีย และคุณก็รู้ว่านั่นคือจุดที่น่าสนใจที่เราพบในตลาดนั้นในขณะนี้ บาเซติกบอกบ้ายยังไม่พร้อมที่จะไปเก็บเลเวลแบบยืมตัว สเตวานบาเซติกกองกลางดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลบอกเองนะครับว่าเขายังไม่พร้อมกับการออกไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรอื่นโดยเป้าหมายสำคัญก็คือการทำให้ตัวเองฟิตตลอดทั้งฤดูกาลให้ได้ซะก่อน ดาวรุ่งในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะฮะกำลังได้รับการจับตามองจากแฟนๆหลังทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลทีนี้บาเซติกก็หวังว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ลงเล่นภายในทีมชุดใหญ่บ้างเมื่อฤดูกาลใหม่เปิดฉากขึ้นแต่หลักๆเขาเองก็โฟกัสกับการเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้ากับทีมชุด ยู สิบแปด ปีและ ยู ยี่สิบสาม ปีของหงส์แดงเป็นหลักเสียก่อนเอาจริงๆนะครับผมก็แค่ต้องการให้ตัวเองฟิตและสามารถลงเล่นในหลายๆเกมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในอะคาเดมี่ชุด ยู สิบแปด ชุด ยู ยี่สิบสาม หรือทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่คว้ามาจากเชลตาบิโกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนกล่าว ผมก็แค่ต้องการลงเล่นฟุตบอลและรักษาความฟิตให้ได้เพราะปีก่อนผมมีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลแต่ผมก็ต้องการฟิตลงเล่นและการสร้างความประทับใจ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับเล่นดีเหลือเกินนิ่งนะฮะเกินวัย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ